อ่ะครับเป็นไงบ้างช่วงนี้เริ่มถ่ายได้ยังละครของเรา
ถ่ายแล้วครับผมตอนนี้ก็ถ่ายไปได้ประมาณสามคิวแล้วครับแต่ว่า มีเหตุการณ์โควิดเข้ามาเลยอาจจะทำให้ต้องพักกองไปก่อนแต่ก็น่าจะเริ่มกลับมาถ่ายช่วงประมาณต้นเดือนหน้าครับ
สามคิวสามสามครั้งสามครั้ง
ใช่ครับของของตัวผมเองนะครับ
เป็นไงบ้างกับการทำงาน เออเป็นไงบ้างกับการทำงานกับซีรีส์แล้วพอมาต้องมาถ่ายทำละครจริงๆสำหรับเรา
ก็รู้สึกว่ายากขึ้นครับเพราะว่าการทำงานอะไรหลายๆอย่างพวกทั้งเนื้อเรื่องด้วยพวกตัวตัวละครอะไรพวกนี้ด้วยมันจะมีความโตมากยิ่งขึ้นแล้วก็ ค่อนข้างจะไกลไกลกับตัวเรามากยิ่งขึ้นด้วยแล้วก็ต้องศึกษาทำการบ้านเพิ่มเติมด้วยครับ
แต่บทของเราเหมือนเป็นช่างแต่งหน้าเนาะ
ใช่ครับก็จริงจริงๆก็ไม่ได้ไกลเรามากเลยครับแต่แค่เราเราเราไม่ได้มีพื้นฐานในด้านนี้ด้วยครับ
ต้องหัดทุกวันไหมครับ
ช่วงช่วงแรกๆครับช่วงเวิร์กช็อปแรกๆตอนนั้นก็ซ้อมทุกวันอยู่เหมือนกันครับแต่
ฝึกมือชินมือยังเริ่มชินมือยัง
ก็พอได้นะครับ
ได้ให้ได้มีโอกาสเข้าฉากกับพี่เจนี่บ้างไหม
ได้เข้าไปประมาณสองซีนมั้งครับ
อืม
น่าจะสองซีน
เป็นไงฮะการทำงาน
ก็ไม่ไม่มีอะไรนะครับก็มันเป็นซีนเล็กๆเฉยๆครับก็เลยยังไม่ได้แบบวัดความสามารถอะไรมากครับผมแต่ว่าพอพวกซีนใหญ่ๆซีนอื่นเนี่ยก็จะเป็นเล่นกับพี่ๆคนอื่นครับก็สนุกดี
อันนี้มันถ่ายไปได้สักพักแล้วใช่ไหมแล้วมันต้องเบรกกองแล้ว
ใช่ครับ
กังวลเรื่องความ continue ไหมหรือว่าอาจจะต้องเริ่มใหม่หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
continue ไหมก็ก็ต้องอ่านอ่านบททำการบ้านเรื่อยๆครับเราจะได้ไม่ลืมด้วยครับ
อย่างอย่างนี้ด้วยด้วยสถานการณ์โควิดมันมันต้องเลื่อนคิวอะไรอย่างงี้ยุ่งยากไหมครับ
คิวมันจะชนกันไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อ๋อ คิวเหรอครับ
ใช่ใช่
ก็
คิวงานอีเวนต์งานละครอะไรอย่างเงี้ยมัน
เราก็พยายามจะหาคิวที่มันแบบลงตัวที่สุดครับผมเพื่อจะได้แบบไม่กระทบงานที่มีคิวอยู่แล้วด้วยกับงานที่แบบเพิ่งเลื่อนไปอะไรเงี้ยครับ
และอันนี้ที่กองที่หยุดไปโควิดใช่ไหม
อะไรนะครับ
กองกองที่หยุดไปเพราะโควิด
กองที่อยู่ สถานภาพ
ใช่ครับเพราะโควิดครับ
เออได้กำหนดมันถึงเมื่อไหร่อะครับ
ก็จริงๆต้นเดือนหน้าก็เริ่มเริ่มกลับมาถ่ายแล้วครับ
ก็โอเคเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะนิดนึงกระแสเราก็ไม่เบาในต่างประเทศถึงขั้นมีชื่อสะพงสะพานมาแล้ว
แล้วครับ อ๋อ
เวียดนามค่ะยังไงครับ
ครับผมก็ดีใจดีใจก่อนละกันก็ดีใจที่แบบพี่ๆแฟนคลับเขานึกถึงเราเวลาที่เขาอยากจะทำอะไรให้กับชุมชนหรือว่าทำอะไรให้กับสังคมอะไรพวกเนี้ยพี่ๆเขาก็จะนึกถึงเราเป็นอย่างแรกแล้วก็เหมือนกับจะจะใช้ชื่อเราเนี่ยเป็นเฮด เกือบทุกงานเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยครับที่ให้การสนับสนุนกันในตรงนี้นะครับ
ตกใจไหมครับจริงๆสะพานเป็น
ตกใจ ตกใจครับผมเพราะเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่า จะมีแบบสะพานชื่อกลัฟ คณาวุฒิอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แปลกดีครับแต่ก็น่ารัก
ชิ้นใหญ่เลยไหมอันนี้แบบ
โอ้ใหญ่มากครับไม่เคยได้ของขวัญใหญ่ขนาดนี้เหมือนกันครับ
ไม่โอกาสถาม แฟนแฟนคลับไหมว่าใช้งบไปประมาณไปหมดทั้งทั้งหมดเท่าไหร่
โอ้ไม่กล้าถามครับผม
แต่ก็เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าสะพานเป็นยังไง
เห็นแล้วครับ เห็นเรียบร้อยแล้วครับผม
มีสะพานเป็นชื่อของตัวเองนะในอนาคตจะต้องมีอะไรอีกไหมที่ใหญ่กว่านี้
เป็นไงฮะ
เอาเป็นอะไรดีครับ
เตรียม
หอคอยอย่างเงี้ยครับ หอคอยกลัฟ คณาวุฒิ <laughs> อะไรแบบนั้นก็ก็ไม่แน่ครับรอดูครับ
จริงๆแล้วแฟนคลับเราในเวียดนามเยอะขนาดไหนครับมันถึงไปขั้นแบบว่าระดมทำข้ามทำสะพานได้เลย
โอ้ก็น่าน่าจะเยอะอยู่เหมือนกันครับแต่น่าจะร่วมกันหลายๆบ้านครับผมเพราะว่าพี่ๆแฟนคลับที่เวียดนามก็มีหลายบ้านเหมือนกันพี่ๆเขาก็แบบคอยช่วยๆกัน
แฟนคลับจากคนไทยไปร่วมด้วยไหมครับ
มีครับมีมี
โซนอื่นๆนะครับโซนอื่นๆในเอเชียจะมีแบบว่า มีอะไรอย่างงี้ไหม
อันนี้ก็
มีหลุดๆมาบ้างไหมในโซนอื่น
ยังยังยังไม่รู้เลยครับตอนนี้ก็รอรอดูต่อไปแล้วกันผมไม่รู้ว่าพี่ๆเขาจะเอาโปรเจกต์อะไรมาเซอร์ไพรส์ผมอีกครับ
สมมติว่ามีโอกาสไปเวียดนามสักครั้งจะไปเยี่ยมไหมสะพานชื่อเรา
ไปแน่นอนครับผมคิดว่าสะพานมันได้ใช้ประโยชน์จริงๆด้วยเพราะมันเป็นสะพานข้ามชุมชนด้วยครับ
มีแบบว่า มีคน inbox มาขอบคุณเราบ้างไหมครับเรื่อง
อะไรนะครับ
มีแบบว่า
message มาส่งมาถึงเราไหมอะไร
message inbox
โอ้เยอะมากครับผมเยอะมากๆแต่ว่าเราก็ไม่กล้าเข้าไปเปิดอ่านครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวกลัวอ่านคนหนึงเราต้องอ่านทุกคนไง
น้อยใจน้อยใจ
อ่ะใช่ใช่ใช่เราก็มองแบบเออเห็นข้างนอกก็เห็นแหละครับว่าพี่ๆแฟนคลับเขาส่งมา
แต่ก็เห็นทุกทุกทุกข้อความ
ใช่ครับ
พี่พี่มีประเด็นหนึ่งเลยเนาะมันมีมีเพจเพจหนึ่งเนี้ยออกมาแบบว่าเหมือนอ่าเขาเรียกว่าเป็นพระเอกหน้าใหม่พระเอกยิ้มหวาน
ครับ ครับ
เออหน้าขาวตี๋อะไรประมาณเนี้ยเออพูดถึงว่าเฮ้ยเรื่องการทำงานเรื่องอะไรเงี้ยกลายเป็นว่ามีคนจัดแจงมีอะไรอย่างเงี้ยคนมันเลยมองว่าเฮ้ยเป็นเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราโดนอีกแล้วอะไรเงี้ยรู้สึกเป็นไงบ้างอะไรเงี้ย
มีดราม่ามา
คนไปโฟกัสที่ว่ายิ้มหวานไงอะไรอย่างเงี้ยเออ
ผมขาวไหมครับ ผมตีไหมครับ
เออ
เออ
ก็ ไม่รู้ครับแต่ไม่น่าใช่ครับ
เวลามีแบบดราม่ามากราฟซีเรียสไหมว่าเขาจะมองถึงเรา
เออเวลามีข่าวแบบเนี้ย
ก็ไม่ซีเรียสนะครับเพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าตัวเราเป็นยังไงแล้วก็ตัวเราทำอะไรบ้างตัวเราเป็นยังไงมีนิสัยอะไรยังไงค่ะ ไม่รู้ครับแต่แต่เราก็ไม่ได้ซีเรียสครับผม
แต่เวลาเขาโยงมาเขาไม่ได้โยงมาที่กลัฟโดยตรงเขาโยงไปยังคนรอบข้างตลอดเวลาเลยว่าผู้จัดการเรื่องเยอะมั่งไอ้โน่นไอ้นี่
อ่า
อะไรนะครับ
เวลาเขาโยงมาเขาไม่ได้โยงมาที่กลัฟโดยตรงเขาโยงไป
โยงไปที่คนรอบข้างตัวเอง
อ่าคนรอบข้าง
คนรอบข้างอะไรแบบนี้กลัฟซีเรียสไหมต้องคุยกับคนรอบข้างไหมว่าเออเนี่ยทำไมพี่เขาถึงโดนอะไรอย่างเงี้ยมีโอกาส
อืมเอาจริงๆถ้าเป็นข่าวพวกดราม่าอะไรพวกเนี้ยครับผมเราเราจะไม่ค่อยเอาไปพูดกับคนอื่นเท่าไหร่ ใช่เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเขารู้สึกยังไงอะไรยังไงด้วยเราก็เลือกที่จะเออเงียบๆไปดีกว่า
อย่างกลัฟเองมี mindset ที่จะแบบข้ามดราม่าแต่ละดราม่ายังไงบ้าง
จัดการจัดการของตัวเองยังไงบ้างอะไร
ของผมแล้วครับผมดีที่ว่าผมเป็นเด็กที่ มันมันดีหรือเปล่าครับกับเด็กที่ไม่ไม่คิดอะไรเยอะอะไรเงี้ยครับ
คิดบวกคิดบวก
อ่าใช่เป็นเด็กคิดบวกด้วยมั้งครับผมผมเลยรู้สึกว่าอะไรที่มันเป็นดราม่าถ้ามันเป็นเรื่องจริงเราก็แค่แก้ไขแต่อะไรที่ไม่จริงเราก็แค่ปล่อยผ่านแค่นั้น
แต่เราก็ยืนยันว่าไอ้ ความเรื่องมากของผู้จัดการอะไรเงี้ยไม่เป็นความ
อ๋อไม่ไม่ครับพี่เบสนี่เรื่องมากเหรอครับยังเรื่องมากเหรอครับเนี่ย
เออ
ยอมยอมมากๆนะพี่เบส
บางทีเราโดนโยงโดนมาอะไรอย่างงี้บ่อยๆเรารู้สึกแบบว่าไปนอย fail fail บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
นอย fail ไหมก็ไม่ครับเพราะว่าอย่างอย่างหนึ่งเลยการที่แบบคนที่เขาเอาเราไปโยงเงี้ยอย่างแรกเลยที่เรารู้สึกก็เอออย่างน้อยเราก็ยังมีคนนึกถึงเราอยู่
เออ
อย่างน้อยก็ยังมีเออคนรู้จักกลัฟ คณาวุฒิอยู่อะไรเงี้ยครับ
อยากฝากบอกอะไรแฟนๆไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ต้องคิดมากนะครับไม่ใช่ผมแน่นอนครับ
เออ โอเคเนาะ
ปีปีนี้นอกจากงานละครแล้วมีกับงานอื่นให้ติดตามอีกไหม
ได้ครับ ก็จะมีเป็นมิวสิกวิดีโอครับผมก็น่าจะฉายเดือนหน้าครับแล้วก็เป็นผลงานละครนั่นแหละครับผมส่วนที่เหลือก็รอติดตามครับ
มิวสิกวิดีโอนี่เป็นของใครยังไง
ยังยังบอกไม่ได้ดีกว่าครับรอรอติดตามดีกว่าครับ
คือไปถ่ายมาแล้ว
เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับผม
โปรเจกต์หนึ่งโปรเจกต์ยิ่งใหญ่ของช่องสาม
ครับผม
ดวงใจเทวพรหม
<laughs>
เราเราเป็นหนึ่งเราเป็นหนึ่งในนั้นแน่นอนมีข่าวกระแสมาแล้ว
มันหลุดหลุดออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่หรือเปล่าครับ
เออตอนนี้พูดได้ยัง
พูดได้ยัง
พูดได้ไหมครับพี่
พูดได้แล้ว
มีการทาบมา
รอรอดีกว่าครับแต่แต่ว่าก็ นั่นแหละครับ
คือผู้ใหญ่ก็เปรยๆมาแล้ว
ใช่ครับผมแต่ว่าพวกตัวละครอะไรพวกนี้ก็อาจจะยังยังไม่ได้ เอ่อร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าจะมีใครบ้างนะ
คือเรายังไม่รู้ว่าจะมีใครมาร่วมงานบ้างแต่ที่แน่ๆเรามีแน่เราแน่นอน
ใช่หรือเปล่าครับ อาจจะตัดผมออกก็ได้นะครับ
แล้วเราตื่นเต้นไหมครับกับการที่จะสมมติว่าสมมติว่าเราได้ทำงานเรื่องนี้จริงๆ
โอ้ตื่นเต้นครับเพราะว่าอย่างแรกเลยก็อย่างสุภาพบุรุษจุฑาเทพในภาคแรกก็แบบโอ้โหประสบความสำเร็จล้นหลามมากพี่ๆนักแสดงพระเอกนางเอกทุกคนก็คือดังทุกๆคนเลยแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของนิยายเรื่องนี้เหมือนกันครับผม
ถ้าโอกาสได้เล่นนี่เราต้องเตรียมพร้อมขนาดไหนลูกคุณชายนะ
โอ้ใช่ครับมันมันติดตรงที่เป็นลูกคุณชายเนี่ยแหละครับผมซึ่งผมต้องไปดูด้วยว่าลูกคุณชายเนี่ยเขาเป็นยังไงครับ
ความราชนิกูลเนาะ
อ่าใช่เพราะว่าเราเราเราไม่มีบุคลิกความเป็นคุณชายเท่าไหร่ครับ
กระแสข่าวที่มาบอกถ้าครับได้เล่นเนี่ยเขาวางไว้เลยว่าจะเป็นลูกของเจมส์จิกับเบลล่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผู้ใหญ่แล้วแหละ
โอ้อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับ
ไอ้รอลุ้นเนาะ
ครับผมรอลุ้นครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับ
ด้วยความที่ครับพูดมากเลย
ได้ครับ